ไฟลพบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเส้น ร้านเตี๋ยวเส้นที่เขาก่อน
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกที่สถานีลพบุรีขอขอบคุณครับ
นู่นไม่ใช่ นั่นนู่น ภาคคนละภาคตัวเมืองเลย อันนี้มันอยู่นอกเมืองนะทั้งหมด
ข้าวไหมคะ10 บาทนะคะ
น้ำเย็นข้าวเย็น น้ำเปล่าครับ
ข้าวค่ะ
ครับ
<laughs>